วันนี้พ่อพาน้องซันกับน้องมอร์นิ่งมาดูรถไฟครั้งแรกนะครับ น้องแฝดจะตื่นเต้นแค่ไหน เราไปชมกันเลย นี่ไง นี่ รถไฟนะครับ ว้าว ถามลูกเลยอยากจะขึ้นไหมลูก
ซันขึ้นรถไฟกันไหมไปปะวันนี้ไปไหมมาขึ้นรถไฟกัน
เย
เย้บ๊าย้บายบ๊ายบายบ๊ายบายแบบนี้นะบ๊ายบาย นี่อันนี้เขาเรียกว่ารางมันอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ารางรถไฟลูก
รางรถไฟ
อ่าโอ้รถไฟมีตาด้วยนะครับ เนี่ยตา
โอ้รถไฟใหญ่มากเลยนะ
อ่า
รถไฟใหญ่ไหมลูก ใหญ่มากเลย
ไปเราไปขึ้นรถไฟกันเถอะไปนู่นตรงนู้นทางขึ้นอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นนะฮะ อ่า อ่ะมาป่าช่วยพี่ซัน โอ้จะไป ไปทางซ้ายมือก่อนอ่าตรงนั้นแหละ โอ้นี่ในรถไฟนะครับพี่ซัน นี่ อ่า นี่ไงมีกาแฟให้กินด้วยนะ มีกาแฟแล้วก็เครื่องดื่ม เนี่ยหนูไม่กินกาแฟไหม
มามี
จริงๆว่าจะชวนนุ้ยมากินตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ เป็น อ่าเครื่องดื่มนะฮะ
อ่ะนั่ง
นี่
มีที่นั่ง
เดี๋ยวเราไปเล่นฝั่งนู้นไหม ไปไหม
ลองนั่งลองนั่งดูก่อน อันนี้เขาเรียกว่า เก้าอี้รถไฟลูกเก้าอี้อยู่บนรถไฟลูก
ไปมาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนู้นมี อ่ามีของเล่นด้วยครับ สันเลื่อนครับ ไม่ใช่ทางนั้น ทางนี้ครับ <coughs> นี่นี่นี่กดเลื่อนนี้ อ่าซันเดินเข้าไปเลยครับ
อ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำลูกเขาเป็นห้องน้ำ
ใช่ ผมมันนิ่งชอบหนังสือมากเลยนะ
รถไฟจิ๋วพี่ซันเห็นไหมลูกอ้าวรถไฟล้มแล้วนี่นี่นี่รถไฟรถไฟ
อ๋อ นี่รถไฟโมเดลของเล่นครับ มีโทมัสด้วย
ไปดูสิ
ส่วนด้านในโซนตรงนี้นะครับเด็กๆ ก็จะเป็นโซนนั่งอ่านหนังสือ ตรงนี้ต้องห้ามเสียงดังนะ ต้องเงียบๆ นี่พี่ซันกับมอร์นิ่งมาเดินสำรวจดูเฉยๆ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะกลับไปนั่งอ่านนิทานตรงนู้นต่อนะครับ
หนังสือลูกมีหนังสือเต็มเลย หนังสือนิทานหนูอยู่ฝั่งนู้นนะ มาทางนี้ค่ะ
<laughs> อ่า
นี่รถไฟอยู่นี่ไง นี่รถไฟอยู่นี่ไงคะ อ๋อ วันนี้เก็บได้ขอบคุณค่ะ วันนี้เก็บเป็นระเบียบเลยใช่ไหมคะ ดูดูดู
อืม
บอกก่อนก่อนที่มาแล้วไงบอกว่าเราต้องทำเสียงเบาๆนะ
อ่า อ๋อ
เบา
เก่งจังเลย
ๆเบา
ก่อนจะมานะครับ เราก็ได้บีบน้องแฝดนะครับว่าต้องเสียงเบาๆนะ เพราะว่าข้างในเนี้ยมีคนอ่านหนังสืออยู่ น้องมอร์นิ่งก็เบาที่สุดเลยนะครับเนี่ย ความเบาๆ เขาก็ค่อยๆย่อง ค่อยๆเดินนะครับ <laughs> เออ อย่างวิธีนี้ได้ผลดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวโอ้ฝ่าไซเดอร์ยังไงล่ะเนี่ย
โอ้โหอย่างเร็วอ่ะ
โอ้พี่กันกันโอ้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 เอามาเอาไป
นิ่งๆมาแล้ว
ไปเร็วกว่าพี่กันไปเลย ไปพี่กันไปรีบไป ไปเลย ตามป้าป่าไปแล้วนะ ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปขึ้นบันไดทางนู้น นู้นทางนี้
ไม่ไม่ว่ะ
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมามามา โอ้ตรงนี้มา ไม่ลงเหรอ ลงมา
อ่า อ่าเด็กๆก็ชอบมากเลย <laughs> เอ๊ะยังไงนะมาดูสิ
ไม่คิดว่ามันจะกระดกแรงขนาดนี้
แล้ว ลองเล่นให้ดูหน่อยเร็ว
บ้าเหรอ
<laughs>
ไอ้ เกือบหงายท้องเลย
อ่านั่งนั่งนั่งดีๆ นั่งดีๆอ่า
นั่งดีแล้ว
<laughs>
เอามานั่งฝั่งนี้ดิ นี่
วันนี้เราอยู่สวนสาธารณะม่วนใจนะคะ
อ่า
ของจังหวัดลำพูน
อ่านี่ดูอะไรกัน
กังหัน
นี่กังหันน้ำโอ้โห พี่ชายกับมานี่
พี่อังซันรู้จักด้วยนะกังหัน
เหรอ อ๋อ ฮะฮะกังหันน้ำ ไปดูใกล้ๆสิ นี่ โอ้โห นี่ มีเสียงดังด้วยนะ เราจะกินน้ำพี่ซันแบ่งน้องกินบ้างสรุป ซันยังไม่ให้หรอ อ่าพี่ซันแบ่งแล้วเนี่ย
เอา
อืมแล้วให้น้องกินก่อน ให้น้องกินอิ่มก่อนแล้วค่อยเอา
ไก่
ไหนมีตัวอะไรบ้างนะ
งู แล้วก็มังกร
โอ้มีสัตว์เต็มเลยครับอยู่ข้างหน้าเลยนะ มีงูมีไก่มีลิง มีเสือมีวัว
ไม่ได้วาง
Zebra rabbit pig มี dog ด้วยนะ ซันเห็น dog ไหม
มีอันนี้ด้วย
dog
อะไรนะแพะ
อ่า มีแพะ อันนี้คือปางกู่นะครับปางกู่ช้าง อ่า พาเด็กมาไหว้พระนะฮะ อ่าพี่ซันสาธุหรือยัง กราบพระหรือยัง อ่ะกราบกราบสามทีนะลูก อ่ะยกมือไหว้กราบ
แล้วก็จับหัวด้วย
อืม ไป แวะกินไอติมกันก่อนนะฮะซันอร่อยไหมลูกซันอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย นี่วันนี้ก็ชอบมากเหมือนกันเลย อืม